ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้พาพี่น้องแฟนคลับพาพี่น้องแฟนช่อง มาตามตัวเลขแนวทางของช่างบัน <coughs> หลังจากห่างหายไปทั้งช่องโดนครับพี่น้องสามงวดสี่งวดแล้วบ่ได้บ่ได้จากันงวดสุดท้ายก็ทิ้งท้ายไว้สามศูนย์เจ็ดป่ะงวดนี้มาตามต่อครับตัวเลขแนวทางของช่างบันวางงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกรูปแบบแนวทางสิออกมารูปแบบใดย่อมาเส้นโค้งสุดท้ายพอดีครับพี่น้องคันบ่ฝันเพิ่นบ่เว้าถ้าฝันอีหลีเพิ่นยังสิเว้าสู่ฟังครับพี่น้อง ก่อนจะชมคลิปนี้ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทั้งทีมงาน เจ้เอี้ยงชาแนลครับพี่น้องเข้าไปฟังเพิ่นเว้าเพิ่นจาครับ ครับพี่น้องสวัสดีช่างบันครับพี่น้องเอฟ
สวัสดีค่
ซี
ครับสวัสดีครับ
ะ
บ่ได้พ้อกันโดน
ครับ
อันเฮ็ดหยังแหน่ก็ค่ะ อัน
เฮ็ดอู่รถนั่นกว่า
เฮ็ดอู่รถ
เฮ็ดแต่สีกับเคาะพ่นสีครับ
เคาะพ่นสีอย่างเดียว
ครับ
โอ้ค่ะ เอฟ ซี คันอยากมาเคาะพ่นสี บอกพิกัดหน่อยค่ะอยู่ไสในร้าน
อู อูตุ๊กตาเซอร์วิส
ไม่ผู้ใดอยาก
<laughs> อูตุ๊กตาเซอร์วิสครับ
ค่ะ
ตุ๊กตาเซอร์วิสบ้านดอนหาดพี่น้อง
นั่นครับ
บ้านดอนหาด
บ้านดอนหาดเขารู้จักเบิดบ่
ตำบลสามพร้าว
ครับเขา Google หาก็ได้
หูจักเบิดตำบล
เขา Google หาก็ได้เอาลง
อืม
Google เดี๋ยว
เอ่ยชื่อว่าสร้างบันหูจักเบิดตำบลครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบอกลีแม่น
มามาบ้านดอนหาดแม่นบ่
เนี่ย
แล้วก็มาถามทางบัน
งวดสุดท้าย สร้างบันทิ้งท้ายไว้ตัวไหนฮะมือเขาก่อนเขาให้บุญคิวบุญบ้านน่ะไหม
อะไรเนี่ย
สามศูนย์เจ็ดบ่หรือเลข
สามเจ็ด
สามเจ็ดโอ้
สามเจ็ด สามเจ็ด
สามเจ็ดเรื่องมือกันหลายงวดแล้วเนาะ
มันให้เลขสามตัวเล่นเป็นเลขทีอูนี่นะ
อืม
เลขไอ้เขาซื้อกับเอาคันนั่นนะ
งวดนั้นมันก็
มีเลขสามสามสี่เจ็ด
เออ
อืม
อืม
เป็นเลขสามตัว
ครับผม
จับคู่กันได้มันก็มันก็ออกอยู่ได้ล่ะ
อืม
แล้วก็มาฝันเกี่ยวกับคุณยาย
เออฝันฝันงวดลุ้นมากับมาฝันเกี่ยวกับคุณยายเราก็
อืม
อืม
เลยเสีย
คุณยายก็เสียไปแล้วครับพี่น้องคนฝันแม่นอีหลีได้สร้างบัน
ไปละ ฝันเกี่ยวกับเราสองมือ
ฝันว่าจั่งใดค่ะ
ฝันสองมือซ้อนได้ฝันว่าเราออกโรงพยาบาลมาว่าซั่นไปไปเฮาไปเยี่ยมเราจะดึกตอนนี้คนก็เต็มบ้านเราก่อนที่เราสิป่วยน่ะ
เออ
ครับผม
เราป่วยมันได้สามสี่มื้อว่าแต่แรก
แม่นสามสี่มื้อ
ไปเบิ่งพันถามข่าวว่าไอ้เป็นไดน้อยยาว่าซั่นโอ้สบายดีอยู่ว่าซั่นแต่ว่าหน้านี่มีแต่แผล
เออ
มีแต่รอยหยิบหั้นนะ
อืม
หน้าบวมๆก็ว่ามันเลขอยู่นำเรา
เออ
<laughs> วันนั้นก็ได้บ่รู้บ่บ่บ่คิดว่าเราสิไปหนีจากเนาะ
เออก็ว่าบ่ได้นะครับมัน
ครับ
ความแนวนี้มันหนีบ่พ้นทุกคนซุคนแหละครับพี่น้อง
บัดนี้มื้อลุ้นมาถัดกันมาอีกก็ฝันว่าคนเต็มเรือนอีก
เออ
คนมาประชุมอั่นบ้านผู้ใหญ่บ้านว่าซั่นบ้านผู้ใหญ่บ้านกับบ้านยายนั่นล่ะ
เออ
อืม
ฝันสองคืนซ้อนติดต่อกันก็
อืม
ค่ะ
คนฝันแม่นพี่น้อง
มื้อสามมาแล้วก็มาป่วยเดะ
เออ
เข้าโรงพยาบาลได้สองสามมื้อแล้วก็เบิดแม่นบ่
อืม อ้าว
บัดนี้เข้างวดนี้
ค่ะเสียใจนำเด้อค่ะ
งวดนี้ได้ยินข่าวว่าฝันแล้ว
ครับฝันบ่บ่หลายเดะฝัน ฝันค่อนสิแจ้งเนาะ
อืม
ฝันแล้วก็หูเมีย
อันนี้งวดนี้เห็นบ่ค่ะ
ครับ วันนี้
งวดนี้
วันนี้เราฝันว่าตื่นขึ้นมายามมื้อเช้า ฝันย่างออกจากห้องมา เห็นรถไอ้ลูกน้องน่ะรถบักไก่น่ะ
อืม
ปกติป้ายป้ายทะเบียนป้ายทะเบียนมันน่ะที่เป็น หกหนึ่งห้าเก้า
อืม
มันเป็นหกหนึ่งห้าเก้าแม่นบ่
อืม
บัดนี้มันละกลับกันอยู่บัดนี้
เลขเป็นไงนี่
เลขตัวตัวตัวหลังเนี่ยเลขคู่หลังเนี่ยมันมันละเป็น หก หนึ่งเก้าห้าเด้
โอ้
ก็เลยสงสัยยืนเบิ่งอยู่น่ะเอ้า
เออ
รถบักไก่มันปกติมันเป็นเลขท้ายเลขตัวท้ายคู่มันนี่มันเป็นเลขห้าเก้า บัดนี้มันคือมาเปลี่ยนเป็นเก้าห้าว่าซั่น
โอ
ทะเบียนเต็มตั้วใดก่อนค่ะ
ทะเบียนเต็มมันหกหนึ่งห้าเก้าครับ
หกหนึ่งห้าเก้า
ครับ แต่ว่าคืนที่ฝันหันฝันว่า เลขสองตัวท้ายเนี่ยมันมันกลับกัน
โอ้คือมันกลับกัน
มันกลับกันจากเลขห้าเก้าเนี่ยมันมาเป็นเลขเก้าห้าอย่างนี้นะ
โอ้กระโตเดียวกันสับกันอยู่
ครับ บัดนี้ก็เลยคิดว่าเอ้ามันเป็นเลขตัวเดียวกันกับ รถยายตุกตัวว่าซั่น
อืม
แต่แต่ว่ามันกลับหัวซื่อๆว่าซั่น
ในฝันน่ะ
ครับในฝันน่ะยืนพิจารณาเบิ่งอยู่
เออ
<laughs> เลขรถยายตุกคันเขียวนี่นะคันรถเก๋งแล้วน่ะ
เออ
มันแปดสี่หกห้า
อืม คันเขียวน่ะเป็นแปดสี่หกห้า
แปดสี่หกห้า
ครับ มันเป็นเลข แปดสี่หกห้าเลขเก้ากับเลขห้าเนี่ยมันเป็นโอ้เลขเก้ากับเลขหกเนี่ยมันเป็นเลขตัวเดียวกันว่าซั่น
อืม
ตรงกัน
อืม
นะครับเนาะ
ครับเลยพิจารณาเบิ่งอยู่นะ
อืม
ในฝันน่ะ
ในฝันน่ะ
อืม
แปดสี่หกห้า
<coughs>
เขามา
ก็คือก็เลยคิดว่ามันเลข เก้าห้ากับหกห้าเนี่ยมันมันมันสิเป็น มันสามารถออกได้ทั้งสองตัวนะ
แม่น
เพราะว่ามันเป็นเลขเก้า
มันมันเป็นเลขตัวเดียวกันเนาะ
เป็นเลขเก้ากลับหัวเลย
ขนาดในความฝันก็ยังยืนพิจารณาแหละไป
ครับยืนพิจารณาเบิ่ง
อ๋อ
ที่ที่สงสัยคือว่ามันเป็นอย่างคือเลขห้ากับเลขเก้าเนี่ยมันสับกันอยู่นะ
อ๋อ ความเป็นจริงกับความมันน่ะมันมันต่างกันมันสลับกันคนละหม่องคนละหม่องเก้าเลขระหว่างเลขเก้ากับเลขห้า
ครับ อ่านี่แหละ จังได้ได้ยืนพิจารณาเบิ่งในความฝันนั่นล่ะวันนี้ก็เลย
อืม
สะเดือดลุกหูเมีย
อืม
ไก่ขัน
เออ ฝันจ่อๆแข็งๆ
ครับซ้ำนี่แหละ เพราะว่ามันฝันช่วงก่อนสิแจ้งเนาะ
อืม
ฝันแล้วก็ หูเมียใกล้ใกล้คันกับหูเมีย
อืม ฝันก่อนสิแจ้ง
ครับเมื่อวันโกนฝันก่อนวันพระเมื่อหนึ่ง
ว่าไม่พาอีก
ครับ
อืม
ช่วงนี้ฝันแม่นบ่ค่ะ
แม่น แม่นเป็นแม่นครับเพิ่น
แต่จนเพิ่นว่าว่าโอ้มึงอย่าฝันเกี่ยวผู้ใดอีกเด้อว่าซั่น <laughs> ยายอยู่เฮียนว่า
อืม
อันมึงฝันแบบนี้อย่าฝันเกี่ยวผู้ใดอีกเด้อว่าซั่น ฝันเห็นเฮียนเด้อ
อายุคุณยายจักปีล่ะค่ะ
คุณยายคุณยายไสครับ
อันคุณยายที่ฝันที่ว่าอันเพิ่นป่วยน่ะ
เจ็ดสิบเก้าปี
อ๋อ
เจ็ดสิบเก้า
แม่น
อันนั้นมันฝันงวดก่อนพุ่นดอก
โอ้แต่งวดก่อนแล้ว
ครับครับงวดก่อน
มันออกศูนย์เก้าเจ็ด
อืม
มันออกเก้าศูนย์เจ็ด
โอ้มันออกสามตัว
เออ
แม่น
เนาะ
มันออกวัน
แต่ว่าล่าสุดนี่คือฝันเห็นทะเบียนรถสองคันเลยนะครับเนาะ
ครับ ครับ
ครับ
พิจารณานั่งยืนพิจารณาอยู่หั่นนะ
โอ้ในความฝันก็ยืนพิจารณาอยู่
ยืนพิจารณาก็สิสงสัยว่ามันเป็น
อืม
หยังมันคือจั่งเลขมันคือกลับกลับกันอยู่จั่งซี้นะ
แม่นเพิ่นมาบอกเลขอยู่ เนาะ
แม่น
จั่งว่า
ให้โชคแล้วมั้งบอกเลข
ขอให้ได้ฝันเลยพี่น้องถ้าบ่ฝันก็คือบ่บอกสู่ฟังจังซี่นะ
อืม
ช่างบันส่วนหลายจะถามมากายมาดูพี่น้องถามว่าฝันบ่บ่ฝันก็คือบ่ได้จังซี่นะ
งวดนี้สร้างบันมักตัวใดค่ะ
ถ้า
เป็นพิเศษนะครับชอบตัวไหนเป็นพิเศษครับ
ตัวชอบ
โอ้เลขมักนี่ติ
ช่างบันครับ ครับผม
มีตัวมักบ่
เลขมักก็มักตัวห้าเก้าห้านี่แหล้ว
เก้าห้านะครับ
มักเก้าหาติ
มักเก้าห้าเพราะว่าตัวนี้มันสิเป็นเป็นตัวให้เราพิจารณานะ
เออ
แต่ว่าก็อย่าทิ่มหกห้าเพราะเพราะว่ามันเป็นเลขกลับหัวได้
อืม
หกห้าเก้าห้า
ครับ
อยู่ประมาณนี้แหละติ
ครับ
กลับหัวได้เนาะ
มันกลับไปกลับมาได้พี่น้องหกกับเก้าก็ตัวเดียวกันหรือว่าล่ะ คน
ก็เป็นแนวทางนะครับเนาะ
คนฝันแม่น
ช่างบันครับ ถือให้หน่อยครับผมเออ
มักเพิ่นก็มีเนาะค่ะเก้าห้าหรือว่าหกห้านะคะ
ครับ
อืมพี่น้อง
แนวทางของช่างบันนะครับผม ฝันเห็นทะเบียนรถสองคันเลยนะครับ
ฝันแล้วชอบออกเนาะ
แม่น ไปเด้อพี่น้อง
ฝันว่าฝันว่าเลขรถ
อ่า
อืมค่ะ
มันก็เลย เป็นตัวนี้มามาอยู่แทนตัวนี้ซั่นเดะ
โอ้
ก็ก็ก็สิได้ยืนพิจารณาเบิ่ง
อ่า
บัดนี้มาฝันมามามาพิจารณาใส่กับเลขรถคันนี้ คันเขียวน่ะเนาะ
อ่า
มันเป็นเลขตัวเดียวกันตัวว่าซั่นเลขเก้าเลขหกว่าซั่น
แล้วก็เขาเรียกหกกันติ
อืม
ครับ
แล้วก็ฝันก็เดี๋ยวพิจารณาอยู่ติ
ครับพิจารณาเบิ่ง
นี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
ครับเป็นแนวทางนะครับผม
เป็นแนวทางครับพี่น้องคนฝันแม่นคนหนึ่งแหละครับพี่น้อง
ค่ะชอบก็ตามบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะเนาะชอบก็ตามได้เป็นแนวทางจากช่างบันนะคะ
ถามมาหาเรากะ
ครับ
เป็นฝันคิวค่ะช่วงนี้ บ่หันเนาะเสียดายแตกสามตัวบ่ได้มาเอาเนาะ
คิวจนย่านบ่เลยเว้ยพี่น้อง คิวบ่แม่นคิวธรรมดาคิวจนเขาว่าอย่าฝันเด้อโลดล่ะ <laughs> ที่ทุกท่านนี่เป็นตัวเลขแนวทางของช่างบันงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ หากพี่น้องมักน้ำเพิ่นมามักกับพานครับพี่น้องการตัดสินใจขึ้นที่น้ำ เอฟ ซี ทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ ให้มีโชคมีหมานครับพี่น้องขอขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านอย่าลืมเด้อพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงาน มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ